รับคู่ครองแบบสามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาผีนั้นได้แก่ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากทางพระองค์ทรงว่าประทับนั่งที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ส่วนคฤหบดีและคหปตานีเหล่านั้นก็พากันตามไปเขาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วจึงนั่งลงในที่อันสมควรข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมให้ฟังว่าดูก่อนคฤหบดีและคหปตานีทั้งหลายการอยู่ร่วมกันของสามีกับภรรยาในโลกนี้มีอยู่สี่ประการอันได้แก่หนึ่งสามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาผีสองสามีผี อยู่ร่วมกับภรรยาเทวดาสามสามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาผีสี่สามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาเทวดาสาม การที่มีสามีภรรยาคู่หนึ่งได้ถูกเอามาเปรียบเทียบดังที่ครองคู่เป็นสามีภรรยาบางคู่อยู่ครองเรือนกันแบบดีกับชั่วครอบครัวมีทุกข์มากกว่าสุขบางคู่ ชั่วกับชั่วครอบครัวมีแต่ทุกข์และความตกต่ำบางคู่ ดีกับดีครอบครัวจะมีแต่ความสุขความเจริญโดยเรื่องนี้มีอยู่ว่าในช่วงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จพระพุทธดำเนินหนทางไปไกลในระหว่างกรุงมัทุรากับกรุงเวรัญชา โดยในครานั้นเองได้มีพวกคฤหบดีและคหปตานีเป็นจำนวนมาก ได้พากันเดินทางไกลไปในหนทางเดียวกันกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครานั้น สิ้นสุดภายหลังเมื่อสิ้นสุดเวรกรรมชั่วนี้แล้วชาติต่อไปที่จะถือกำเนิดนั้นย่อมเกิดโทษต่างๆอันได้แก่ เป็นผู้ที่มีคนทั้งหลายเกลียดชังมาก มีคนมาปองร้ายอยู่เสมอยากจนข้นแค้นขัดสนทรัพย์สินเงินเทินทอง หากเกิดเป็นผู้หญิงมักจะถูกข่มเหงรังแก หากเกิดเป็นชายตกมามักกลายเป็นคนสองเพศหรือหญิงข้ามเพศ เกิดในสกุลที่ต่ำต้อย ได้รับความอัปยศอดสูอยู่เสมอ มีร่างกายไม่สมประกอบมักพลัดพรากจากคนที่ตนรัก เกิดเป็นสัตว์ตัวผู้ที่ถูกตอนอันหนึ่งประวัติโดยย่อของอุบาสกที่น่าชื่นชมยกย่องลำดับถัดมาคือ นินทาว่าร้ายเป็นที่น่าหวาดระแวงของคนในสังคมซ้ำยังอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทกับผู้ที่ถูกแย่งคู่ครองถูกลงโทษตามตัวบทกฎหมายต้องมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวงในท้ายที่สุดอาจได้รับโรคร้ายเช่นกามโรคโรคเอดส์เป็นต้น ส่วนโทษในอนาคต ชายผู้เป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่นก็ดี ผู้หญิงที่นอกใจสามีก็ดี เวลาสิ้นอายุไขลงย่อมไปเกิดในนรกฉิมพลีที่เต็มไปด้วยต้นงิ้วเหล็กแดงมีหนามยาวปลายหงอนขึ้นถูกพวกนายนิรยาบาลเอาหอกแหลมเลื่อยแทงให้ปีนป่ายขึ้นต้นงิ้วที่มีหนามแหลมทิ่มแทงสร้างความเจ็บปวดทรมานไม่ ที่เหลือเมื่อได้เห็นหน้าข้าพเจ้าเมื่อใดจงเกิดแต่ความกำหนัดหรือยินดีต้องใจในตัวเขาอย่างไม่อาจที่จะอดใจได้เลย นี่จึงเป็นสาเหตุให้ผู้หญิงที่มีสามีแล้วหรือลูกสาวของครอบครัวอื่นๆที่เมื่อได้พบหน้ากันหับนายเขมกะไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจในตัวเขาได้เลยอย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องของบุคคลที่กระทำผิดศีลข้อสามคือทำผิดต่อลูกและภรรยาของผู้อื่นย่อมเกิดโทษทั้งในปัจจุบันและในอนาคตโทษในปัจจุบันคือทำให้ครอบครัวของฝ่ายหญิงเหล่านั้นต้องเกิดความแตกแยกหย่าร้างกันรวมถึงถูก เทศนาจบลง นายเขมก็ได้สำเร็จโสดาปัตติผล นับแต่นั้นเป็นต้นมา สังคมในเมืองนั้นก็กลับมาสงบสุขจากปัญหาของนายเขมกะ ในส่วนที่ว่าเหตุใดที่นายเขมกะนั้นมีบุพกรรมหรือกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนเช่นนี้นั้นก็เพราะว่าในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาได้เกิดเป็นนักมวยที่ได้การยอมรับว่าเก่งกาจที่สุด มีอยู่คราหนึ่งได้ถวายธงทองคำขึ้นไว้ที่พระสถูปทองคำของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าขอเพียงยกเว้นแต่ผู้หญิงที่เป็นถาติ มีสายโลหิตเดียวกันผู้หญิงคนอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงพระกรุณาตรัสเล่าสังเวคถาซึ่งเกี่ยวข้องกับโทษในการคบหาหรือการมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวก็ดีภรรยาของผู้อื่นก็ดี มีเนื้อหาว่านรชนผู้ประมาทหรือมัวเมามักชอบเสพหรือการมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของผู้อื่นย่อมมีฐานะที่ไม่ดีสี่อย่างคือหนึ่งการได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญหรือการได้บาปสองการนอนไม่ได้ตามความปรารถนาหรือการที่ไม่ได้ตามที่ตนปรารถนาสิ่งใดสามการถูกนินทาสี่นรกภูมิด้วยเหตุเหล่านี้นรชนไม่ควรคบชู้กับภรรยาของผู้อื่นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรง
พุทธอุบาสกตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ